เราจะพูดคุยกันในเรื่องของการค้ามนุษย์นะคะที่ประเทศไทยเองมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ แล้วก็อยากที่จะได้รับการจัดอันดับให้ขึ้นไปอยู่ที่ tier 1ให้ได้นะคะ โดยในเรื่องนี้เนี่ยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี รวมไปถึงท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านดูแลนะคะในเรื่องของกระทรวงแรงงาน รวมไปถึงท่านสุชาติชมกลิ่นค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเอง ท่านก็มีการผลักดันในเรื่องนี้นะคะแล้วก็จัดทำให้เป็นวาระแห่งชาติเพื่อที่จะผลักดันนะคะให้ไทยขึ้นไปอยู่ tier 1ให้ได้ในเรื่องของการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ เรามาดูในเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาที่เขามีการจัดทำรายงาน รวมไปถึงสถานการณ์การค้ามนุษย์ตามกฎหมาย ว่าด้วยการปกป้องเหยื่อการค้ามนุษย์ ซึ่งก็มีการเทียบสถานการณ์ทั่วโลกกับมาตรฐานของสหรัฐ แบ่งเป็น 4 tier ด้วยกันนะคะ อย่าง tier แรกเนี่ยค่ะก็คือว่ากลุ่ม tier 1คือการปฏิบัติประเทศที่ปฏิบัติตามมาตรฐานขั้นต่ำของกฎหมาย ในการป้องกันแล้วก็ปกป้องเหยื่อการค้ามนุษย์นะคะ ตรงนี้เนี่ยทำอย่างครบถ้วนเลย ก็ทำให้ขึ้นไปอยู่ที่อันดับ tier 1ได้ ส่วนกลุ่ม tier 2ค่ะก็คือเป็นประเทศที่มีการดำเนินการ แต่ว่ายังไม่สอดคล้องกับกฎหมายดังกล่าว แต่ว่าพยายามแสดงให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราได้แก้ไขในเรื่องของปัญหาการค้ามนุษย์แล้วก็คืออย่างของประเทศไทยที่อยู่ใน tier 2อย่าง tier 2ที่เป็น watch list ก็คือกลุ่ม tier 2ที่ต้องจับตามองนะคะก็คือเป็นประเทศที่มีการรายงานถึงเหยื่อการค้ามนุษย์เพิ่มมากขึ้นก็จริง หรือว่าไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ารัฐบาลได้พยายามต่อต้านการค้ามนุษย์อันเนี้ยจัดอยู่ในกลุ่ม tier 2แต่ว่าต้องจับตามองนะคะ ส่วนกลุ่ม tier 3ก็คือประเทศที่ดำเนินการยังไม่สอดคล้องเลยกับมาตรฐานขั้นต่ำตามกฎหมายของสหรัฐ แล้วก็ไม่มีความพยายามในเรื่องของการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์แต่อย่างใด ซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยประเทศไทยเคยอยู่ tier 3แล้วก็ขยับอันดับกลับมาขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้เนี่ยไปดูคุณผู้ชมขาในเรื่องของสถานการณ์การค้ามนุษย์ ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับอย่างที่ดิฉันบอกเมื่อสักครู่ tier 2ซึ่งรัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหาในเรื่องของการค้ามนุษย์อย่างจริงจังนะคะ โดยการรายงานในเรื่องของการค้ามนุษย์ประจำปี 2523 สหรัฐเขาคงสถานะไทยอยู่ tier 2ก็คือไม่ได้ขยับขึ้น tier 1สักที แม้ว่าทุกหน่วยงานพร้อมที่จะเดินหน้าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์อย่างต่อเนื่อง อย่างที่บอกนะคะ รัฐบาลภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี แล้วท่านก็ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยซึ่งกระทรวงแรงงานอยู่ภายใต้การกำกับของท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ท่านมีนโยบายนะคะในเรื่องของการขับเคลื่อนการดำเนินงานในด้านของการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ทีนี้เนี่ยทำยังไงบ้างเขาดำเนินงานยังไงบ้าง การดำเนินงานของเขานะคะ มีภารกิจในการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานที่สำคัญของกระทรวงแรงงาน ปัจจุบันกระทรวงแรงงานเองก็มีการบูรณาการความร่วมมือกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว นโยบายดังกล่าวที่ว่าก็คือการยกระดับสำนักงานเลขานุการศูนย์บัญชาการ ป้องกันการค้ามนุษย์ทางด้านแรงงาน ให้เป็นหน่วยงานระดับกอง สามารถสั่งการได้เลยนะคะ ในการปฏิบัติงานให้เกิดความคล่องตัวว่าจะทำอย่างไรที่จะยกระดับจะทำอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหาป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการบังคับใช้กฎหมาย ตามมาตรฐานการปฏิบัติงานด้วย หรือว่าเรียกย่อๆว่า SOP มีการตรวจคัดกรองผู้ที่อาจจะเป็นผู้เสียหาย ผู้ที่อาจจะเป็นผู้เสียหายใครบ้าง อย่างเช่น แรงงานต่างด้าว แรงงานเด็กอะไรแบบนี้นะคะ เพิ่มขีดความสามารถในการบังคับใช้กฎหมายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มพนักงานตรวจแรงงานในแรงงานกลุ่มเสี่ยงนะคะ แรงงานกลุ่มเสี่ยงมีใครบ้าง อย่างที่บอกไปพูด เมื่อสักครู่นี้ก็คือจะมีพวกแรงงานต่างด้าวด้วย มีเด็กด้วย มีกลุ่มประมงด้วย ซึ่งกลุ่มประมงเนี่ยเป็นกลุ่มที่ทางด้านของสหรัฐเองจับตามองอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการค้ามนุษย์ได้ เพราะว่าการออกไปทำงานตามชายทะเลก็ดี ออกไปในทะเลก็ดี ต้องใช้แรงงานประมง แล้วก็ส่วนใหญ่อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างจันทบุรีแล้วก็ตราดเนี่ยค่ะ มีการนำเข้าแรงงานเข้ามาก็คือเป็นแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติ ก็คือกัมพูชา เมียนมาแล้วก็ลาวเข้ามาทำงานตรงนี้นะคะ ทีนี้นอกจากนี้เนี่ยยังมีการบูรณาการหน่วยงานอีก อย่างเช่น มีการตรวจแรงงานที่ศูนย์ไปโป้ 22 จังหวัดชายทะเล ก็คือต้องทำอะไรคุณผู้ชมคะ ก็คือต้องมีการแจ้งเข้า แจ้งออก จะนำแรงงานออกไปใช้แรงงานในทะเล ก็จะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ของศูนย์ไปโป้นะคะ ที่จะมีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ ในกระทรวงแรงงานเนี่ยเข้าไปตรวจดูคุณผู้ชม ก็คือว่าแรงงานคนนี้ตรวจผ่านอิเล็กทรอนิกส์เลยนะคะว่าคนนี้เนี่ยเคยขึ้นทะเบียนหรือเปล่า เป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า มีการต่อบัตรอนุญาตหรือเปล่า สามารถที่จะออกไปทำงานได้ไหม เมื่อแจ้งแล้วว่ามีใครไปบ้างนะคะ ก็จะต้องตรวจสอบแล้วก็ดูเลยใครออกไป แล้วเดี๋ยวตอนกลับเข้ามาคุณผู้ชมก็ตรวจอีกทีนึงว่าเอ๊ะ คนที่ออกไปตรงนี้เนี่ยกลับเข้ามาหรือเปล่า หรือว่าไปเป็นอะไรที่กลางทะเลหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ก็ทำให้สามารถตรวจสอบได้ นอกจากนี้ยังมีการตรวจแรงงานเชิงที่สถานประกอบการทั่วไปด้วย ก็คือ สถานประกอบการที่เสี่ยงต่อการใช้แรงงานเด็กก็ต้องตรวจเหมือนกัน นอกจากนี้การส่งเสริมให้นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีไปใช้ต้องทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีการดำเนินโครงการความร่วมมือกับสหรัฐด้วย ความร่วมมือตรงนี้แหละค่ะ ที่อาจจะทำให้ไทยได้ขยับขึ้นไปสู่ tier 1ได้เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมคะ นอกจากนี้ในปี 2023 ประเทศไทยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ เรามุ่งมั่นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาตรงนี้ต่างๆเหล่านี้ ในเรื่องของการค้ามนุษย์แล้ว แต่ว่าไทยก็ยังคงอยู่ในระดับ TIER 2 เช่นเดียวกันกับปีที่แล้วก็คือปี 2022 ทีนี้ต้องทำยังไงล่ะ ทุกภาคส่วนบูรณาการกันนะคะ ในการทำงานร่วมกัน แล้วก็พยายามสกัดในเรื่องของการค้ามนุษย์ในทุกมิติ ที่สำคัญก็คือรัฐบาลเขาพยายามร่วมกันดำเนินการเพื่อป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์อย่างจริงจัง ซึ่งก็สอดคล้องเลยค่ะ กับนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะคะ ที่ท่านพยายามทำอยู่แล้วก็เร่งผลักดันให้มันเป็นวาระแห่งชาติ ทีนี้ท่านสุชาติชมกลิ่นค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านได้มีการเปิดเผยนะคะ ว่าในส่วนของกระทรวงแรงงาน ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแล แล้วก็รับผิดชอบในด้านของการป้องกัน แล้วก็ปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ย ในปีที่ผ่านมาได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน การป้องกันรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ด้านแรงงานในหลายๆด้านเลย แม้ว่าในปีนี้เองประเทศไทยได้รับการจัดอันดับสถานการณ์การค้ามนุษย์จากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ แม้ว่าจะอยู่ระดับ TIER 2 เช่นเดียวกับปีที่ผ่านมาก็ตามนะคะ แต่ท่านบอกว่า ชื่นชมนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกส่วนที่มีการบูรณาการการที่มีความพยายามมันบูรณาการกันจริงๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานกระทรวงแรงงาน รวมไปถึงอย่างตม.เองก็ต้องเข้าไปร่วม อย่างตำรวจเองก็ต้องเข้าไปร่วม ในเรื่องของการสกัดการค้ามนุษย์ในทุกมิติ ในส่วนของกระทรวงแรงงานเนี่ยที่รับผิดชอบ ในเรื่องของด้านการป้องกันนะคะ ก็ยังคงที่จะมุ่งมั่นขับเคลื่อนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมคะก็เพื่อที่จะให้ปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ยหมดไปจากประเทศโดยเร็ว อันนี้เป็นข้อความนะคะที่ท่านสุชาติชมกลิ่นท่านได้มีการพูดคุยออกมานะคะ แล้วก็ท่านบอกนะคะว่ากระทรวงแรงงานเองก็ยังคงที่จะมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาตรงนี้ตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงรองนายกรัฐมนตรีที่พยายามที่จะผลักดันแล้วก็ช่วยกันจับมือนะคะประเทศไทยให้ขึ้นไปอยู่อันดับ TIER 1ให้ได้นะคะ และนี่ค่ะก็คือเป็นในเรื่องของการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์นะคะที่หลายหน่วยงานพยายามทำพยายามที่จะผลักดันให้ประเทศไทยก้าวขึ้นไปสู่ TIER 1ให้ได้ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องของการมุ่งมั่นแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ทำอย่างไร ตรงนี้เนี่ยต้องจับมือกันจริงๆแล้วต้องพากันไปแล้ว ปีหน้าก็คาดหวังว่าประเทศไทยจะขึ้นสู่อันดับ TIER 1ให้ได้นะคะ